โลกของพวกเราถูกเรียกว่าดินแดนอมตะ พวกเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลุมฝังศพคุนหลุน เพราะว่าสงครามของเหล่าผู้เป็นอมตะครั้งนั้นเลยทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้บ่มเพาะอมตะทั้งหมดนั้นล่าถอยไปอยู่ที่หลุมฝังศพคุนหลุนทั้งหมดและนิกายอมตะก็ใช้เวลากว่าพันปีในการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ให้เหมือนกับโลกมนุษย์ หลุมฝังศพคุนหลุนไม่ใช่วัดโบราณคุนหลุนในตำนานของจีนงั้นเหรอ ถ้าแล้วทำไมถึงกลายเป็นดินแดนอมตะได้ล่ะ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหลุมฝังศพคุนหลุนคือนิกายเมฆาสวรรค์ โดยมีนิกายสายฟ้าสวรรค์และพระราชวังหิมะอยู่ในดินแดนอมตะด้วย ผู้อมตะบนผืนพิภพคอยปกป้องนิกายเหล่านั้นอยู่ พระราชวังเทพหิมะงั้นเหรอ ลู่เหยาชเวจะต้องเป็นคนในหลุมฝังศพคุนหลุนอย่างแน่นอน รอให้ฉันถึงขั้นเซียงเทียนก่อน ฉันจะไปหาเธอที่นิกายอมตะให้ได้ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับผู้บ่มเพาะอมตะโบราณบ้างไหม พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ผู้บ่มเพาะอมตะโบราณงั้นเหรอ พวกเขาคือบุคคลในตำนาน พวกเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขามาเป็นพันๆปีแล้ว เอาเถอะ รอจนกว่าฉันจะไปที่หลุมฝังศพคุนหลุนด้วยตัวเอง ฉันจะไปถามหัวหน้านิกายโดยตรงเลยก็แล้วกัน นิกายอมตะเปิดกว้างหรือเปล่า มีคนอื่นนอกจากพวกนายอยู่ด้วยไหม เรื่องนั้น เร็วเข้าบอกมา พวกเราเป็นกลุ่มแรก นอกจากเราพวกเราแล้ว ก็มีเล่ยโป้เทียน ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาทำลายสำนักเป๋าซวนไปเมื่อไม่กี่วันก่อน กล้าหาญเหมือนกันนี่ ฉันแค่ออกมาไม่กี่วันเอง สำนักเป๋าซวนของฉันก็ถูกลุกลานแล้วงั้นเหรอ ศิษย์พี่ ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงโกรธ เล่ยโป้เทียนเป็นศิษย์ของนิกายสายฟ้าสวรรค์โดยตรง เป็นพระเจ้าครึ่งขั้น ยิ่งไปกว่านั้น นิกายสายฟ้าสวรรค์ยังมีผู้อมตะบนผืนพิภพเป็นคนคอยปกป้องอีก พวกเราจะไปยุ่งกับพวกเขาไม่ได้ ฮึ่ฮึ่นิกายสายฟ้าสวรรค์ ผู้อมตะบนผืนพิภพเหรอ พวกเขามาที่นี่จริงๆเหรือเนี่ย พวกเขาไม่ได้มากันหมดหรอก ถ้าคุณจะเปิดทางเข้านิกายอมตะ คุณจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างมาก เพราะงั้นผู้อมตะบนผืนพิภพมาที่โลกนานๆครั้ง ทำไมฉันต้องกลัวพวกเขาด้วยล่ะ ฉันเคยเอาชนะผู้อมตะบนผืนพิภพมาแล้ว ฉันอยากจะขึ้นขั้นเซียงเทียนและก็บ่มเพาะร่างหยกของฉันเหมือนกัน แต่เวลาไม่มีแล้ว ฉันคงได้แค่เพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายก่อน คุณรู้หรือเปล่าว่าเล่ยโป้เทียนอยู่ที่ไหน ฉันได้ยินมาว่าในอีกสองเดือนหัวหน้านิกายคนต่อไปของกลุ่มเต๋าสีคราม ส่วนเหล่าจะรวบรวมทุกคนในนิกายอมตะไปที่หุบเขาชิงเฉิง ที่เพื่อที่จะเปิดพระราชวังซูซานด้วยกัน พวกเขาเลยรวบรวมคนมากขนาดนั้นพอถึงเวลาเล่ยโป้เทียนก็จะไปที่นั่นเหมือนกัน สองเดือนก็มากเกินพอแล้ว ในเวลาสองเดือนนี้ฉันอยากจะให้พวกคุณอยู่ที่เกาะซื่อโจวก่อน ครับ สองเดือนต่อมา หลังจากผ่านไปสองเดือน ฉันก็บ่มเพาะร่างหยกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ร่างหยกของฉันไร้เทียมทาน ฉันคงต้องใช้เวลาในการเดินทางสักหน่อย อาจารย์ครับ พวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราต้องไปที่ภูเขาชิงเฉิงด้วย การต่อสู้ครั้งนี้จะต้องน่าจับตาดูแน่ๆ นกเหยี่ยวตัวนี้กินผลไม้วิญญาณมาเป็นเวลานาน มันเองก็ใช้วิธีการบ่มเพาะเดียวกับฉัน อีกไม่นานมันจะต้องวิวัฒนาการเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน ร่างหยกที่ฉันบ่มเพาะมาโดยใช้เวลาสองเดือนด้วยพลังของเปลวเพลิงวิญญาณ ในตอนนี้ร่างหยกของฉันก็บ่มเพาะจนเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์แล้ว บนยอดเขาชิงเฉิง ฉันได้ยินมาว่าเย่หนานเทียนแล้วก็ฮวังเฟิงมาถึงแล้ว พวกเขาเป็นผู้บ่มเพาะระดับพระเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ในประเทศจีน ไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันได้ยินมาว่าผู้บ่มเพาะระดับพระเจ้าคนอื่นๆ ที่อยู่ต่างประเทศก็จะมารวมตัวกันที่นี่เหมือนกัน งั้นคนที่สวมชุดสีฟ้าก็คือนายน้อยแห่งกลุ่มเต๋าสีครามเล่ยซวน ฉันได้ยินมาว่าในดินแดนอมตะ นายน้อยแห่งกลุ่มเต๋าสีครามเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาผู้อมตะบนผืนพิภพเลย เพราะงั้นเขาน่าจะไร้เทียมทาน มีพลังที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะ สาวน้อยชุดขาวคนนั้นจะต้องมาจากพระราชวังเทพหิมะแน่นอน เซียน เย่ชเว ฉันว่าเธอคงจะถึงขั้นอมตะบนผืนพิภพแล้วล่ะ แล้วคนสุดท้ายที่สวมชุดคลุมสีดำล่ะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเด็กศักดิ์สิทธิ์ที่เขาพูดถึงกันล่ะนะ เป็นศิษย์พี่ใหญ่ของนิกายสายฟ้าสวรรค์ เขามีร่างสายฟ้าระดับสูง พลังของเขาสามารถควบคุมสายฟ้าได้ เราจะจัดการกับเล่ยโป้เทียนที่ระดับต่ำกว่าไม่ได้ด้วยซ้ำ พวกเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงดีล่ะ ก็แค่พวกแมลงต่ำต้อย ไม่ต้องไปสนใจนักหรอก เล่ยซวน ทำไมถึงเรียกพวกเรามาที่นี่ล่ะ ฉันต้องทำลายอาณาเขตมังกรคุ้มภัยในภูเขาชิงหลันเลยนะ ตอนที่นายเรียกฉันมาน่ะ ที่นั่นเป็นที่พักสุดท้ายของเหล่าผู้อมตะบนผืนพิภพเลยนะ พระราชวังดาบซูซานขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งในการบ่มเพาะดาบเก้าเล่มเลยนี่ ในพระราชวังดาบจะต้องมีหนังสือเก้าเล่มที่เป็นสมบัติของผู้บ่มเพาะอมตะอยู่แน่ๆเลย ก่อนจะมาพวกเราต้องจัดการพวกคนธรรมดานั่นให้หมดก่อนสิ พวกเราจะให้มันเข้ามาแตะต้องพระราชวังดาบซูซานได้ยังไงกัน ใช่แล้วล่ะ นายอยากจะทำอะไรกันแน่ ถึงเรียกพวกเรามารวมกันที่นี่ ออกไปให้พ้นทางสันซะ เออเออเอ๊ะ นายจะไปไหนน่ะ นี่คือผู้เชี่ยวชาญจากหลุมฝังศพคุณหลุน ที่จะไปท้าสู้นิกายคุณหลุนสู้ ไม่ใช่เหรออ้าอ้าฮ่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 าหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ อะไรกัน บทเรียนก่อนหน้านี้ยังไม่จำกันอีกหรือไง ฉันต้องฆ่าพวกแกให้หมดก่อนซะละมั้ง พวกแกถึงจะเลิกห้าวสักที อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะการเกิดใหม่ของชายผู้เป็นอมตะ ตอนที่ สามร้อยสามสิบสี่ ก็หายหน้าหายตากันไปเนิ่นนานเลยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผมติดธุระส่วนตัวบ้างแล้วก็มีเรียนนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลงสักเท่าไหร่ เออหากอยากให้ทำคลิปอะไรก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันทางแชททางข้อความก็ได้นะครับเอออยากให้ทำคลิปไหนก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ